สวัสดีครับ จากร้านติดตั้งยางขอบประตูกันเสียงนะครับ วันนี้ติดตั้งของวีโก้สี่ประตูนะครับ วีโก้สี่ประตูวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เราก็ถอดกาบตัวนี้ออกนะครับ ถอดกาบตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มีอยู่สองชิ้นนะครับ อันนี้ประตูบานหน้า พอเราถอดออกแล้วเราก็จะสามารถ ดึงยางเดิมออกได้เลยนะครับ นี่ครับบานหลังเราก็สามารถดึงออกอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่เข้าไปนะครับ วีโก้ จริงๆยางขอบประตูมีหลายแบบนะครับ ที่ร้านเรามีให้เลือกสองแบบก็คือ เป็นผิวเรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นยางกระดูกแข็งอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้วีโก้จะใส่ตัวผิวเรียบนะครับ คุณสมบัติของยางก็คือเป็นยางกันเสียงนะครับ ปิดประตูมันจะแน่นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยตัวตัวนวมตัวนี้มันจะใหญ่กว่าของเดิมนะครับ ปิดประตูก็จะทำให้ปิดประตูแน่นขึ้น เสียงภายนอก ก็จะไม่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ยางขอบประตูจะมาเป็นม้วนแบบนี้นะครับ เป็นเป็นม้วนเป็นกล่องมาเลยนะครับ ยาวห้าสิบเมตรสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งไปติดตั้งก็เราจะตัดยาวไปนะครับ ลูกค้าก็ไปใส่ทีละบานนะครับ ใส่ทีละบานแล้วค่อยตัดออกนะครับ ร้านอยู่ตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ถนนบางนาตราดกมสิบแปดนะครับ ตำบลบางฉลวงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนี้ก็ เข้ามาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ